Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่ว ที่สำคัญอีกประการหนึ่งบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบนะครับแต่เหรียญกระสาบที่ครูโด่งนำมาสะสมนั้นครูโด่งซื้อมาเพื่อใช้ในการสะสม ไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งราคาอาจจะสูงกว่าโดยทั่วๆไปแล้วก็เหรียญก็จะมีความพิเศษหรือว่าลักษณะพิเศษที่ครูโด่งต้องการนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมเพราะว่าครูโด่งยังเชื่อว่าช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งchannel ครูโด่งพารวยจะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องนะครับที่เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบหรือว่าธนบัตรด้วย ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องนะครับให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกัน สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงสองเหรียญนี้นะครับคือเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งทั้งสองเหรียญเนี้ยครูโด่งเห็นนะครับราคา มีการขยับขึ้นอยู่ตลอดนะครับถึงแม้บางช่วงราคาจะลงมาแต่ตอนนี้ราคาเริ่มขยับนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับเหรียญแรกกันก่อนสำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาล ที่เก้าซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องทราบกันดีอยู่นะครับว่าเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับซึ่งมีสองรุ่นก็จะมีทั้งรุ่นที่เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่นะครับแต่เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้นะครับ จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยครูโด่งก็เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสองมันก็มีราคาอยู่แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องลองลองดูนะครับลองลองฟังดูนะครับแล้วลองวิเคราะห์ตามสำหรับเหรียญนี้นะครับสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ราคาขึ้นมานะครับแปดร้อยก็มีเก้าร้อยก็มีนะครับเหรียญสวยๆหน่อยก็อาจจะถึงพัน ปัจจุบันลงมานะครับราคาลงมายิ่งเมื่อตอนต้นปีนะครับเมื่อตอนต้นปีเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยซึ่งเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสองเนี่ยราคาลงมาบางที่ที่ครูโด่งเห็นมีการประกาศขายนะครับสามร้อยบาท สามร้อยห้าสิบบาทนี่รวมส่งนะครับราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันครูโด่งใช้คำว่าปัจจุบันนะครับราคาเริ่มที่จะขยับขึ้นมานะครับตอนนี้ครูโด่งเห็นเพื่อนๆของครูโด่งที่นำเหรียญนี้มาประมูลประมูล ขายนะครับประมูลแข่งกันเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สภาพแบบที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ย เฉลี่ยแล้วที่มีการประมูลเนี่ยหกร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับนั่นแสดงว่าราคาเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศที่น่าสนใจแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องจับต้องได้ แล้วมีราคาขยับขึ้นนะครับนี่คือเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับกับจำนวนการผลิตผลิตเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนี่สำหรับเหรียญหมุนเวียนที่ไม่ใช่เป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับเหรียญหมุนเวียนเนี่ยถือว่าผลิตน้อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสหายได้ในระบบหมุนเวียนแล้วก็มีโอกาสที่จะ ถูกเรียกเก็บแล้วก็ไปอยู่ในมือของนักสะสมเยอะนะครับสำหรับเหรียญนี้จึงทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงขึ้นและก็ขยับขึ้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งบอกว่า น่าสนใจถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องสามารถเก็บได้ในราคาห้าร้อยบาท ครูโด่งใช้คำว่าห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทบวกนิดหน่อยลบนิดหน่อยเนี่ยเล่นได้นะครับสำหรับเหรียญนี้เพราะว่าราคาแม้แต่การประมูลยังอยู่ที่หกร้อยกว่าบาทเลย นี่ครับนี่คือเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาบอก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองนะครับสำหรับเหรียญที่สองจะเป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกเช่นเดียวกัน สำหรับเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ต้องยอมรับว่าได้รับความนิยมนะครับก็เนื่องจากว่าเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ถ้าเทียบกับเหรียญชนิดราคาอื่นๆจะผลิตน้อยนะครับผลิตน้อยแล้วก็เป็นเหรียญที่ครูโด่งแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเก็บด้วยไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึง วันนี้นะครับก็คือเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ครับ สำหรับเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ กับจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนี่ไม่ถึง หนึ่งล้านเหรียญถือว่าน้อยอีกเช่นเดียวกันนะครับ จากเมื่อปีก่อนๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครูโด่งเคยบอกว่าเหรียญนี้จะมีราคานะครับ ช่วงนั้นก็โดนคอมเมนต์โดน เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็บอกว่าครูโด่งปั่นราคาจากตอนนั้นนะครับ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท ปัจจุบันเกินร้อยนะครับ เกินร้อยเหรียญ เกินร้อยบาท สำหรับเหรียญนี้นะครับ เฉลี่ยที่ครูโด่งเห็นขายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็บางครั้งเห็นขึ้นมาถึง สองร้อย บาท สำหรับเหรียญผ่านการใช้แล้วก็ช้ำๆหน่อยนะครับ ขึ้นมาถึง สองร้อย บาท ซึ่งมีแนวโน้มราคาสูงขึ้นอีกนะครับ สำหรับเหรียญนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เพื่อนๆ เกิน หนึ่งพัน แน่นอน เกิน หนึ่งพัน นะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็ราคาก็จะเทียบเท่ากับเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เลย สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ปี สี่สิบเอ็ด แล้วก็ปี สามสิบเอ็ด นะครับ ยู เอ็น ซี นี่ขายใกล้เคียงกันเลย นี่คือเหรียญที่สองที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของเหรียญสิบ บาท เหรียญสิบ บาททำไมครูโด่งถึงค่อนข้างจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บก็สืบเนื่องจากว่าเหรียญ สิบ บาทเนี่ยจำนวนผลิตแต่ละพศนะครับ เช่น มีการผลิตเหรียญสิบ บาท ชนิดราคาอื่นๆก็จะถูกผลิตพอผลิตขึ้นมาเหรียญสิบ บาทจะถูกผลิตน้อยกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการที่จะสะสมหรือว่าเป็นนักสะสมนะครับ ต้องการที่จะสะสมแล้วยังไม่ต้องการที่จะซื้อหาครูโด่งแนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ ทำการเก็บเหรียญใกล้ตัวก่อน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนพศไหนของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพราะว่าไม่มีการผลิตแล้วแล้วราคากำลังขยับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเหรียญสิบ บาท ซึ่งปัจจุบันเรายังหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้ว สมัยก่อนที่ครูโด่งบอกว่าประมาณไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือมกราคมกุมภามีนาเนี่ยเหรียญสิบ บาทของในหลวง เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะหมดจากระบบหมุนเวียน เพราะว่าเขาต้องการที่จะนำเหรียญนี้ ไป ผลิตไปหลอมนะครับ แล้วก็ผลิตมาเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบ ปัจจุบันที่เรายังพอเห็นได้ก็สืบเนื่องจากว่ามีโรคระบาดนะครับ ยังมีการชะลอเหรียญพวกนี้นำไป หลอม นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆสำหรับสองพศนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทถ้าใครจับได้ในราคาห้าร้อยหรือต่ำกว่าห้าร้อยนะครับเล่นได้สำหรับเหรียญ สิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดถ้าใครจับกว่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทได้ เล่นได้นี่คือสองเหรียญที่เป็นข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมถ้าหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องการให้ครูโด่งพัฒนาปรับปรุงก็จะพยายามที่จะปรับปรุงให้ ตรงกับความต้องการของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้มากที่สุดนะครับหวังว่าช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวยรวมทั้งครูโด่งchannel จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆได้รับชมกันด้วยนะครับก็จะพยายามนำข้อมูลตรงๆเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ทราบข้อมูลกันปัจจุบันนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีมีความสุขดูแลสุขภาพโชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.